แนวทางการบริหารจัดการโรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 Covid -19 1. มีการเตรียมความพร้อมการจัดการเรียนการสอนในวันเปิดภาคเรียน วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 อย่างรอบด้านและครอบคลุม 2. รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนแม่เจดีย์วิทยาคม ใช้รูปแบบผสมผสาน Blended Learning โดยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เรียนแบบออนไลน์และออนไซต์ในสัดส่วน 60 ต่อ 40 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เรียนแบบออนไลน์และออนไซต์ในสัดส่วน 40 ต่อ 60
3. มีการกำหนดบทบาทของครูและนักเรียนในการปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน 4. มีมาตรการและแนวทางในการดูแลนักเรียนตามมาตรฐานที่กำหนด 5. มีมาตรการและแนวทางในการดูแลด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนตามมาตรฐานที่กำหนด